นี้ก่อนเลยเหรอโอ้ยหลบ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 เอาแล้วโอ้โหนายก็มีเพลงดาบมังกรทะยานฟ้าเหมือนกันเหรอนี่ไงเจอข้าวใส่ของเราไปก่อนเลยกดดาบไฟโจมตีครับแล้วก็เบเทโอสติม ยังไม่มาก่อนครับมาแล้วเจอมังกรทะยานฟ้า combo 50 จังหวัดโตะหน่อยกูไม่ได้ดาบพี่แต่กูก็อยากอยู่ ครับร้าน Elasticshop รับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับแล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใดเพื่อนๆทักมาได้นะครับมีทุกเกมในประเทศไทยสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Black Moon นะครับตอนนี้เข้าสู่โค้ด beta ครั้งที่2นะครับตั้งแต่วันที่ 11 มกราคมจบวันที่ 15 นะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตแจกโค้ดนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวระบบการเล่นต่างๆด้วยนะครับ เพื่อนๆกดขวาล่างครับระบบเสร็จแล้วเลื่อนลงมากดที่ฟันเฟืองเสร็จแล้วกดเติมโค้ดครับใส่รหัสตามนี้เลยตอนนี้มีแค่โค้ดหนึ่งนะ รหัสก็คือ hello CBT Code Beta 2 นะครับกดรับได้เลยแต่มีรับไปแล้ว เดี๋ยวมีขออนุญาตไปเปิดกาชาก่อนนะครับโอ้วันนี้เขาแจกน้อยแฮะไม่เป็นไรครับมา SSR สักอันดิ โอ้ไม่ตรวจสอบไม่ต้อง ถ้าไม่ใช่ SR ก็ธรรมดาธรรมดานะ โอ้ดาบสีดำเท่ไว้ให้ขอ SR สักอันสิ ไม่มีแล้วโอ้โหซื้อสำเร็จอ๋อไม่ซื้อได้อยู่นะ <laughs> โอ้ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าเกมโคตรเกลือเลยครับเกลือแน่นอนนะ อ๋อ250ใช่ไหมซื้อได้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ SR แน่นอน <laughs> ออกยากนะเดี๋ยวมีขอดูเปอร์เซ็นต์ rate อุ้ยดาบสีแดงเท่อยากได้อ่ะ อ๋อเนี่ยสุ่มอีก3ทีได้แล้วการันตีงั้นเดี๋ยวเราไปหาเพชรกันดีกว่าครับ เป็นการรีวิวระบบคร่าวๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปลุยด่านกันดีกว่านะครับคือเกมมันเป็นเกม 2D แนวแอคชั่นนะครับมีการ combo นะก็หมีลองเล่นดูก็ใช้ได้อยู่นะสนุกอยู่ เพื่อนๆสามารถกดซ้ายบนเลยครับวิ่ง quest ยาวเลยนะครับวิ่ง quest ยาวเลยแล้วก็พยายามเปิดเนี่ยให้ครบตามที่เขาบอกอ่ะ ยังมีอีก2โลใช่ไหมอีก2โลหมีจะได้แล้ว อีก2โลหมีจะได้แล้ว LNR ขอสักเล่มหนึ่งขอแรงๆเน้นๆเลยนะตัวละครมี3ตัวนะครับเห็นเขาบอกน้องผู้หญิงโกงแต่มีเห็น ตัวพระเอกมันดาบมันเท่ดีก็อยากเล่นเราสามารถกดระบบ auto ได้นะอย่างบางคนบอกว่าไม่มี auto แต่ขอเล่นเองแล้วกันรีวิวระบบคร่าวๆเนาะยาเพลงดาบมังกรทะยานฟ้า จริงๆวิชามันไม่ได้ชื่อนะแต่หมี <laughs> พูดให้มันเท่หน่อย วิธี combo skill ของตัวดาบใช่ไหมครับไม่มีอะไรครับ skill 2ก่อนเนี่ยskill 2ก่อนเสร็จแล้วก็ skill 1 2 4นะจะมีให้กด skill 2เสร็จแล้วกด skill 3จ้าเพลงดาบมังกรทะยานฟ้า วิ่งสวนครับปุ๊บปุ๊บนี่ตีลังกาเราตีลังกาหลบได้นะโอ้โหทำเป็น Dark Souls เลย ครับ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 นี่โอ้โห monster ไม่ได้ลงเลยนะครับ อ๋อนี่บวกค่าไฟไม่อะไรอ๋อปล่อย skill ไม้ตายของพระเอกนะครับปั๊บนี่โอ้โห หายหมดเลยครับทีเดียวยกครัวเลยนะสามบโนครัวอ้าวบอสยังอยู่กดโจมตีครับที่ดาบไฟแล้วก็ดาบสายฟ้าพิฆาตโอ้โหมีเบเทโอด้วยเว้ยกูลงกูเป็นนักดาบเวทมนต์ใช่ไหมเฮ้ยลบก่อนไม่ได้ดู ครับเอาชวับเอาชวับนี่เรียบร้อยครับ ก็เกมมันออกแนวเหมือนแบบต้องกด combo นะกด combo นะครับก็มันก็จะแบบจังหวะเฮ้ยจับจับจับระบำดาบมังกรทะยานฟ้า เนี่ยเดี๋ยวจบด่านนี้เดี๋ยวหมีน่าจะได้อาวุธ SSR แล้วมั้งเนี่ยมันต้องเปิดอีก2โล เสียงอาจจะแบบง่วงๆนิดนึงโทษนะครับวันนี้ทำหลายเกมมาก เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวหลบก่อนหลบกดหลบนี่กดหลบทันครับโอ้โห
回避スキルで敵を回避してみましょう。
อะไรเนี่ยเพื่อนตกลงจะมาโจมตีกันแบบอย่างนี้ก่อนเลยเหรอโอ้ยหลบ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 เอาแน่ๆโอ้โหนายก็มีเพลงดาบมังกรทะยานฟ้าเหมือนกันเหรอนี่ไงเจอคำสั่งของเราไปก่อนเลยกดดาบไฟโจมตีครับแล้วก็เบเทโอเต็ม ยังไม่ได้มาก่อนครับมาแล้วเจอมังกรทะยานฟ้า combo 50จังหวะ โตะหน่อย กูไม่ได้ดาบคู่แต่กูก็อยากอยู่ เอาละครับกดตีลังกาหลบนี่เป็นไงล่ะ ทุบเพลงดาบพายุหมุนมังกรทะยานตีลังกาหลบนะแน่ไม่มีโดนครับไอ้ยกระโดดสวนไปจังหวะโอ้โหไม่มีโดนบอสเราไม่ตีเราไม่โดนเลยนะอะไรกันเนี่ย ก็ถือว่าเกมค่อนข้างต้องใช้จังหวะการเล่นพอสมควรนะครับ แล้วเขาจะให้เราได้หรือยังครับเนี่ย เมื่อไหร่จะได้เพชรไปเปิดสักที อ๋อจบ act แรกแล้วนะ นี่รับรางวัลโอ้โหเดี๋ยวเราไปเปิด SSR กันเลยดีกว่าครับเราถึงเวลาแล้วที่จะต้องแบบเฉิดฉายวันนี้แล้วโอ้โหต้องขอ SSR กันหน่อยนะครับยังไงก็ต้องได้มันการันตีไง โอ้ฟิชชิ่งแต่อาวุธค่อนข้างสวยนะอาวุธดาบอะมีเห็นมันเท่ดีเลยมาเล่นนะ โอ้ย SSR ต้องกำเนิดแล้ววะนี่เปิดตัวอาวุธอะไรวะเนี่ยอยากได้ดาบแดงอะแต่ไม่เป็นไรครับคาตาน่ามันก็เท่ดีนะ อ่ะเดี๋ยวไปรีวิวสักตาหนึ่งครับ ไม่ตรวจสอบไม่ต้องตรวจแล้วมาถึงขนาดนี้แล้วเพื่อน นี่ Ghostway Blade ครับโอ้โหเป็นไง แล้วเราเปลี่ยน อ๋อมันก็จะเอาเล่มอื่นที่เรามีพลังโจมตี drop ลงมาก็เอามาใส่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีขออนุญาตไปตีบวกก่อน โอ้โหดาบไม่เท่เลยอ่ะดูดิดาบคนอื่นก็เท่ของเรามันจะเป็นแบบดาบปีศาจอ่ะมีพลังมืดๆอยู่สถิตอยู่ด้วยนะครับ เอาเรื่องจัดๆเลย เรามาตีบวกอาวุธกันดีกว่าครับไม่เป็นไรครับแต่อย่างน้อยมันก็เป็น SSR ดาบมันต้องดีระดับหนึ่งแหละกดเลเวลบวกนะครับชอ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 บ เอาได้93โอเคครับมาลุยเราโชว์พลังเพลงดาบ ทีนี้จะได้ปลดปล่อยพลังนาคาอัศนีบาตทะยานมังกรฟ้านะ <laughs> กูมาเป็นเคนชินเลยอะ โอ้ได้50ก้อนเลยตะเกีย มาครับเดี๋ยวเราขอไปลุยด่านเพชรอีกสักรอบนึงเดี๋ยวหมีไปแล้ว นี่ Budding Star ครับดาบไฟดาบเปลวไฟอ๋อแต่ว่าเป็น SR ถ้าเราทำกิจกรรมครบเนี่ย อ๋อถ้าเราทำถึง UR ได้ของใช่ไหม ยังไงก็สู้ SR ไม่ได้อยู่ดีฮะตามสูตร อัลบั้ม อ๋อเราปลด1ดาวก็ปลดค่าโอ้ก็พื้นฐานเกมพลังต่อสู้ทั่วๆไปนะครับ นี่เอ้ยเราทำไมเราต้องไปปลด SR ด้วย <laughs> ไปปลดเป็น SR ดิเพื่อนแม่ อัพไม่ได้แล้ว เนี่ยไอ้ปุ่มเลื่อนกดไม่โดน ฮาวอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปลุยอีกสักด่านหนึ่งนะใช้พลังเพลงดาบ SR ของเราให้โลกนี้ประจักษ์ไว้เลยว่ารุนแรง เลเวล11แล้วอ๋อเพื่อนๆอย่าลืมเล่นให้กิจกรรมเลเวล35จะได้ของรางวัลตอน Open Beta ด้วยนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมมา เล่นด้วยกันแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับเดี๋ยวมีขออนุญาตตีบอสอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ปฏิบัติการกู้โหดูคนดาบคนนั้นดิทำไมดาบตายเท่ขนาดเนี้ยโอ้โหดาบเขาเป็นแบบ ราชาปีศาจอะอันมัดเลยนะทำไมของเราของหมีมันบางเฉียบอย่างเงี้ย บางเฉียบยิ่งกว่าเราเลยมาครับเพลงดาบมังกรทะยานฟ้านี่โอ้โหปกติดาบ SR หมีตี500แต่พันหนึ่งเลยโอ้อย่างนี้ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเราเพลงดาบระบำมังกรฟ้ามังกรทะยานฟ้าเออเห็นไหมหายเรียบครับบอกเลย ใครจะเอากับเรานี่ไงเพลงดาบอ๋อปลาเป็นเรื่อย skill เหมือนจะติดตามด้วยนะด้วยอ่ะ นายจะเอากันงั้นเหรอมาดิมังกรทะยานฟ้า โอ้โหแรงมากครับถึงดาบจะบางแบบนี้แต่รุนแรงนะ damage นี่ครับหมาน้อยอะไร กระโดดพุ่งไปย่า ระบำดาบมังกรทะยานฟ้า กิ้งหลบครับนี่รู้เลยว่านายต้องนี่โอ้โหมีฟันกิ้งด้วยดิอย่างหล่อเลยเอฟเฟกต์ถ้าไม่ตายไปใช้บอลนะอ๋อนี่ก็ท่าไม่ตายที่บอลแล้วด้วยโอเค เฮ้ยไอ้ยัง โอ้โหพระเอกตกลงมันเป็นนักดาบหรือนักเวทเนี่ยชิบหายแล้ว รู้สึกว่านี้จะแรงกว่าดาบอีก ก็เอาเป็นว่าหมีขอมา test ระบบเอาแค่นี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้ไม่ต้องใช้ID Code Beta นะเพื่อนๆสามารถโหลดเกมแล้วเข้ามาเล่นได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะเอาเป็นว่าขอให้คนเล่นเกมBlack Moon อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ